แอดมาเอาแบดแอดแบดแอดนี่ก็ไม่มาแล้ว
ไหนครับ โอ้กลัวทำไมครับเป็นแอค
เฮ้ยนี่เข้าไป
เผาแม่งเลยอืมอืมอัดยิงอะไร โอ้เธอจะมา ไม่อีกคนอยู่ข้างหลังอีกคนอยู่ข้างหน้าแจ่มมาก
เออบ๊อบให้บ๊อบมือคุณล่อมันเดี๋ยวผมยิงอ่ะไอ้มันหันมา
เงยมันปัดมันปัดมันปัด ปัดปัดโอ้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเชี่ย
อืม
โอ้ย
อืมอืม
โอ้ยปืนแรงจังวะ
ไอ้โซ ไอ้สองให้กูผ่านสบายเถอะ
เออ สองเออข้ามเออเออ
เรียบร้อย แจ่มแมวมาก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ยตู้เซฟส้นตีนเลยเออยิงแม่งเลยส้นตีนเลย
ดูสิครับข้างล่างข้างล่าง
ครับผม มีอะไรเหรอ
ข้างล่างเห็นเห็นหรือเปล่าห้องห้องนั่นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเก็บเงินต่อ
วิ่งวิ่ง
อู้เหรียญอีกแล้ว ผม คุณหมิ่งได้กี่เหรียญเลยครับเนี่ย
อ่าไอไอสีม่วงใช่ไหมฮะ
ผมได้สามสองอันแล้ว
มันไม่ได้ผมมียี่สิบห้าครับอัพอัพไปเยอะเหมือนกัน
อ่าฮะ ไปทางไหน
อ้าวคุณไม่เอาไม่เอาไม่เอากล่องครับ
ของอะไรอ่ะ โอ้ของอะไรของอะไรของอะไร
ปืนเขียวทั้งนั้นเลย
every day อืม นะครับกล่องนะ
อ่านี่ตามมาเลย ผมผมเอากระสุนไปหมดฮะแต่ปืนปืนเขียวผมไม่เอาเลยฮะ
อ่าครับผม
ตามบายตามบาย
ว้าวใช้ได้
นะแล้วก็ปล่อยให้ ปล่อยให้ป้อมปืนเก็บได้แต่ผมปล่อยเดนคำไปก่อน
ส่ง
ปล่อยไปเดนคำเออ
โอ้
ดูด
ไม่รู้เลือกอันไหนเก็บแม่งหมดเลยอ่าของเต็ม
ดูด โอ้โหล่วง
เดินของมาเต็มทำไมตอนนี้วะเนี่ยอยากได้ธาตุธาตุอย่างอื่น มารักทำไมตอนนี้
เปิด
สงสัยต้องหาร้านเปิดซะแล้ว ร้านร้านขายของแล้วนะครับตอนนี้ของเต็มแล้ว โอ้กำลังบู๊กันอยู่เลยเนี่ย เฮ้ยเกาะอะไรเออกาะเกาะทนไฟ อืมอืมโดนดูดโดนดูดแม่งบินเลย
ดูโอ้โหแหลก
อืม ส่งส่งน้องส่งฮอนคูไป
อันนี้ช่วงช่วงนี้ต้องแจกระเบิดแล้วช่วงนี้
ส่งฮอนคูไป อืม ยิงควยขาดเลย
ดูด ตูม โอ้โหตายห่าแล้ว
อุ้ยระเบิดจะจะ ลองยังหมา ตายยังเกลียด เรียบร้อย
โอ้โหระเบิดเนนคำมันดีจริง
ยังโหดอะตัวนี้ เมื่อไหร่เจอบอลแล้วแม่งรำคาญแม่งที่ฝ่ายเลย
ๆไปเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดตัวเองระเบิดตัวเองยายายา เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ระเบิดระเบิดคามือ
โอ้ ย คุณหน้าสั้นหน้าสั้น
นาสะบัด
เดี๋ยวผมขึ้นไปเปิดเปิดห้องล็อกเกอร์ให้ฮะ เอ้ย
อะไรครับ
แหลกตกตก ขึ้นมาข้างบนก็ได้ฮะตรงนี้มีกล่องอยู่
เดี๋ยวผมขอเก็บของอ่ะ มันมีอะไรบ้างข้างบน
เอ่อมีแต่ของสีขาว
ของสีขาวยาเลย ทางนี้ก็ไปได้ฮะ
แม่ ก็ใช้โอ้โอ้โหพุ่ง
Achievement อะไรกันวะ
ตอนนี้ผมเกิดอาการแรงอย่างหนักฮะอย่างหนักเลยโอ้ย
อู้เลดี้
เอ้ยไม่ใช่เขียวม่วง
ไอ้มันทนพิษนี่ว่ะ
โอ้โหแหละโอ้วาร์ปเลย
วาร์ปเลย
วาร์ปเลยอ่ะวันนี้ผมวาร์ปได้แล้วที่เราได้
อันนี้ผมเลยแล้วเนี่ย โอ้เฮ้ยเลือดเงินน่ะมันนี่
โอ้โหวาร์ปอีกแล้ว วาร์ป
อะไรวะเนี่ย เก็บให้หมดระเบิดเขียว อันนี้มันคูณคูณอะไรวะเนี่ยคูณหก มันแปลหมายความว่าอะไรอ่ะ
คูณหกหมายถึงว่าจะมีชายเกเนตด้วยฮะก็คือถ้าปาไปแล้วเมื่อระเบิดจะมีระเบิดลูกเล็กหกลูกกระจายออกมา
โอ้โหแจมเก็บ เอาไอเซียไปเก็บอันอื่นอะไรวะเนี่ย เก็บอะไรมาทิ้ง
โอ้ยเราจะได้อยู่นะ เนี่ยฮะสปาว ไฟชาเกเนต
มาทำไม
แล้วปาผมปืนทำไม
จ้ะโอเคเดี๋ยวลองก่อน เอายังไม่เปลี่ยนระเบิดลืม
นี่อันนี้มันระเบิดอยู่นี้เหรอ
ใช่อ่ะผมเอาไปแล้ว
นี่เดี๋ยวผมแพ้ให้ดู
เฮ้ยยังรอ
โอ้ นี่นี่นี่ต้องอันนี้ด้วยอันนี้อันนี้ก็มี
โอ้ยปีก
แต่แต่รู้สึกว่า fuse time มันจะเยอะเหลือเกินสามวิ
อืม
fuse time สามวิเลย
คูณห้าอันนี้อันเก่าของผมที่ใช้อยู่คูณหก
อ่ะ
อะไรวะ
Vault Hunter.
ไอ้นี่เรียกว่าโรแลน
โรแลน
Good to finally meet you in person. Hell of a job fighting through those bloodshots.
แม่งอยู่ในคุกเหรอวะเนี่ย
อ่ะ
เอาโรแลนเจออะไร
โอ้ไฮ เปเรียนมาไฮเปเรียน
This'll just take a second.
เออเอาแล้วมกเวยอืมถกหนังมาปลาไข่ระเบิดโอ้ยไข่แฝดมา
โอ้ควย มวยโคกมวยโคก
เรียบร้อย เอาแล้วเรายืนนิ่งทำมันคืออะไรนี่กูมีปืน
นี่รอรอ
<laughs> ดูทำหน้า
หน้า
โรแลน
หน้าเนิร์ดมากเหมือนลิงอะ
<laughs> ว่าอะไรที่ที่อะไรที่นิ่งมาก
จมูกบี้
Well,
หน้าแม่งเนิร์ดมาก
now let's see about getting out of here.
เฮ้ยข้างหลังโรแลนด์คืออะไรวะ
You gotta stop this thing!
เฮ้ยนี่มันคอซักเกอร์นี่ว่ะ
ข้างหลังโรแลนด์ไปแล้ว กู
เป็นหุ่นยนต์แบบรุ่นรุ่นรุ่นใหญ่ฮะ
กูช่วยไม่ได้เพราะกู ยิงยังไงก็ไม่พัง
พวกหุ่นยนต์ก่อสร้าง Constructor
เอาแล้วตอนนี้
เออมาเอ้ยเอพีโรด
เฮ้ยวิ่งไปไหนไปไหนไปไหนวิ่งไม่ได้เลยนะ โรแลนด์
ไปเดี๋ยวแทบลุยเลย
มันยิงไม่ได้อะผมจะขึ้นแดง นี่เราสู้หุ่นยนต์ไปแล้ว เอาหุ่นยนต์นี่จะเอาพี พีจีใช่ป่ะครับ
ได้ครับ ถ้าเป็นเรื่องเหลือจะใช้พิษยิง
ไม่จะเป็นฟ้าทั้งนั้นเลย
เฮ้ยยิงพีโรเดอร์ยิงยิงหลังเข้าหลังเข้าโอ้พอปืนไปแล้วอย่างนี้ว่ะ
อืม เดี๋ยวพวกปืนเก็บก่อนยิงไม่ถึงอ่ะ สงสัยมาสู้กับโรบอทแล้ว
ดูด โอ้ดูดระเบิดโอ้โหตายทั้งวงเลยสวยงาม
โอ้โหอะไรอะไรวิ่งวะ
สวยงามสวยงามดูดดูด ปึ๊บ ตุ้ม
อืมแจมโอ้โหนอนกันเรียงเลยอืมอืมอืมออน
โอ้โห ระเบิดแม่งโคตรมากอ่ะกดแล้วระเบิดใส่เถอะ
เดี๋ยวผมดูปืนก่อนว่ามีอะไรบ้างที่มันยังจะดีกว่า
โอ้โอ้ไฟไหม้โอ้เฮลเฮล
สามสิบห้าคูณหก ยี่สิบห้าคูณหก เป็นเป็นลูกซองมากดีกว่าวันนี้ <laughs> สไนไม่ค่อยถนัดละ เสียงอะไรเออเออ
อะไรยิงกับคุณยนต์ไม่ไปคุณมาเยอะ
อะไรวะเนี่ยระเบิดคูณห้า ระเบิดขาว
ไอ้หุ่นยนต์นี่มันยิงง่ายตรงที่ว่าเรายิงชิ้นส่วนประกอบมาได้ยิงแขนหลุดก็ใช้ปืนไม่ได้ยิงขาหลุดก็เดินเดินช้าลง
อ๋อ ไอ้พวกหุ่นยนต์เนี่ยนะ
ใช่ฮะใช่ฮะยิงแขนมันนะครับยิงแขนมันขาแขนมันจะหลุด สองข้างเลยถ้ามันถือปืนสองข้างก็ยิงสองข้างได้แต่มันจะเป็นบางตัวทั้งที่ยิงไม่ได้อย่างพวกหุ่นยนต์ที่ชื่อ
อ๋อ
Angelic Angelic Bot แล้วก็ อาร์ พี จี Loader ฮะเอ้ยมันไม่ได้ชื่อบอทนี่ Angelic Bot เอ้ย Angelic Loader ที่ขายลิ้นพัน เออแล้วก็ อาร์ พี จี Loader แต่ถ้าเป็นพวก Gun Loader อี เอ็กซ์ พี Loader อะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นมันเป็นหุ่นยนต์ธรรมดา
เอ้าเจออะไรวะ มีรูปปั้นไอ้นี่ด้วย เหนียวไก่อะ
มันมีปั้น
รูปปั้นไอ้เหนียวไก่ ก็ไม่ช่วยพี่ก็ไม่ช่วยพี่พี่โรแลนด์ซะละ
แล้วคุณคุณต้องนี่ครับลองยิงแขนมันดิครับ ยิงแขนหุ่นยนต์อะ
เอาลูกซองยิงไกลๆโดนไหมเนี่ย
มันจะโดนหรือไงเนี่ย โอ้โห แขนหลุดนะเห็นป่ะ
แขนหลุดแล้ว
ยิงขาขาก็หลุดนะลองยิงขาดู
ป้อมเดินยิงอยู่ <laughs> กูยืนมันก็ยืนนิ่งอย่างเงี้ย
เอาป้อมตาย เอาไม่ป้อมตายหรอหุ่นยนต์ตายโอ้โห
เฮ้ยใครยิงอะไรมาวะ
มัน
โอ้
ไอ้พวกหุ่นยนต์มันสามารถส่งมาจากดาวได้
ย มีจานบิสติเลยไหมโลกหุ่นยนต์บุกเบิก เกินไปมาก
ไปไปส่งในคำ
ส่งเน่งทำ
เขาเรียกในคำไปโอ้ดูด
ยิงได้เลย
เอาอะไรครับ
อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่เป็น
โอเคครับโอเค เอาอะไรดีอ่ะเดี๋ยวคิดกันคิดกัน ระเบิดโอ้โห
อืม อืมระเบิดโหด
คิดกันเฮ้ย โอ้ช็อตอ่ะช็อตหุ่นยนต์เข้าด้วยเว้ย
แจ่มแมวมาก
เฮ้ยใครวิ่งมาวะ
เฮ้ยใครออกมาออกมาทำไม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 ไปไหน
ใครวิ่งมา
อ้าว
โอ้โหเอ้าเฮ้ยดวนดวน
เฮ้ยอะไรตก
เร็วเลย บอสเทล
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้
อ้าวฆ่า
เอ พีโรเดอร์
ฆ่ากันเองกูไม่รู้เรื่อง กูไม่เกี่ยว
เฮ้ยโหมาเป็นดงเลยอ่ะ
มาเป็นโลกแต่ผมเก็บของก่อน
เฮ้ยมันวิ่งตามมาแล้ว มันวิ่งตามมา
เฮ้ยอะไรวะ วิ่งเร็วจังวะ
เฮ้ยดูด
เฮ้ยแม่งระเบิดตัวเองเหรอครับ
ครับไอ้พวกไอ้พวกตัวนี้มันมีหัวฟ้าวิ่งไปไวเนี่ยมันจะระเบิดตัวเองครับ
ส้นตีนมาก แค่คนธรรมดาก็ ส้นตีนอยู่แล้วครับอันนี้มันแม่งมาไอ้นี่เลย
เดี๋ยวผมล้อมาหาคุณนะไม่ต้องห่วง
เอ้ามาเลยวะ
ระเบิด อู้
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวตัว ใจ ไม่กดแรงโด มันเป็นไป โตเป็นผู้ไป
หมดระเบิด โอ้ดิคอล
นี่จะมันเพราะตอนนี้แหละ
โอ้แตกโอ
เอ้ยจะกิ้ง้ทำไมล่ะไม่ใช่ลิง อืมอืมเป็นไงเป็นไงเป็นไงเป็นกันเป็นไงเป็นกันตอนนี้กูเหลือเลือสิบสูองกูวิ่งเอาเวลอัพเลยอัพเลยกู
ด ด โอ้ยอัพเลยโอ้โหเลือดก็เกาะเต็มเลยเดียว
อะไรเดี๋ยววะ ระเบิด
เฮ้ยหลุดหลุด เฮ้ยโอ้โหเกาะแตก
ถ้าเป็น เอ วี เอ ขนาดมันจะขนาดไหนครับเนี่ย นี่แค่ Borderland นะเนี่ย
นี่มันมันเละมากครับบอกตรง
เละมาก เป็นตัวแดกคนเลยเนี่ย
เอาทำไมต้อง <laughs> ทำไมต้องมันลอยขึ้นอย่างนั้นวะ
เรียบร้อย
เอา อะไรวะดูไปหาหุ่นยนต์หุ่นยนต์ตามโลแต่รอด
โอ้ยยิงอย่างแต่ยิงมาอย่างไกล
เฮ้ยอะไรวะเอออะไรระเบิดเออแหลมนี่ว่า
ยิงมาอย่างไกลอ่ะ เรียบร้อย เสือม่วง
เฮ้ยอะไรระเบิดมาแล้ว แต่แอนโรเดอร์
เฮลบอกช่วยด้วยเร็ว อุ้ยกูหาเปียกแล้ว โอ้ย แล้วก่อนเดี๋ยวเข้าไปช่วย คืออยากอยากรู้มากเลยร้านร้านขายของอยู่ไหนเดี๋ยวกูเข้าไปช่วยไหม โอ้ยเล่นเลยสิ
ไม่ โอ้ยตาย
แม่โจ้โอ้ยโดนเผากุ้งย่าง
โอ้ยไปไปแอนโรเดอร์ยิงกระสุนไฟ เห็นหุ่นยนต์ตอนนั้นไหมครับ
ยิงได้ยิงได้อยู่แบบไม่เป็นไร
มันยิงมันยิงกระสุนไฟกับมิสไซล์ได้ระวังด้วย
ผมไม่มี อาร์ พี จี เลย หาที่ได้ที่ไหน อืมป้อมปืนไปส่งความปืนไป
ส่งของครู ส่งดีทีไปอ่า
ดีที ดีทีอะไรครับ
ส่งดีทีไปส่งแก๊สโซฮอล์ไปอ่า
ผมแกต้อง กูไม่ผิดแกจะหอผิด
โอเคถ้าแก๊สโซฮอล์ตายก็ได้ของมึง ส่งแก๊สโซฮอล์
เฮ้ยส้วมเปิดส้วมอ่ะ
ตัว
อืม ส้วมมีอะไรบ้างส้วม
อืมห้องรับเดอร์เลยกิน
ส้วมมีปืนพกนี่
เฮ้ยโอ้โหช็อต แหม
ใส่ฟู
แก๊สโซฮอล์มันช็อตได้เลย อ่าเอาปาระเบิดแล้ว
ไอ้พวกนี้มันฆ่ากันเองหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับมันอยู่ทางนั้นเอ๊ะตัวอยู่บล็อกโดนดูดโอ้
คนกับคนกับหุ่นยนต์ฆ่ากันเองอีกฝ่ายหนึ่ง พวกไซโค ใช่ป่าวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ฮะ พวกเอ้ยพวกบัตช็อตกับเอ่อ บัตช็อตกับไฮเปเรียน ไฮเปเรียนนี่หุ่นยนต์ตอนบัตช็อตกับไอ้พวกคนๆเนี่ยนะ
เหี้ยแม่งยิงไฟฟ้าได้ด้วยโอ้
ยิงไฟฟ้าได้โอ้โห
แข่งไฟกับมัวหา
หุ่นหุ่นยนต์สารพัดฮะ
แหม
แต่อีกหน่อยหุ่นยนต์ก็ตบมือได้ด้วย
ตบมือได้ด้วย
มือตบมือเป็นระเบิดแล้วแล้วก็มีอะไรวะนึกก่อน มันมีตบมือเป็นระเบิดมีหมุนตัว มีแบบใส่
อย่างนี้มึงไม่เต็มบีบอยบีบอยเลยเหรอ แทงโก้อะไรเนี่ย แม่งเอ้ยป้อมปืนผมจะพังแล้วป้อมปืน อ้าวสกายหลุดเวแล้ว อ้าวพี่แกหลุดแล้วครับตอนนี้เราในช่วงวิกฤตครับ ต้องตีนเถอะอืม อืม เปิดกล่องอ่ะรับดุลโชค นี่ลำบากอ่ะเหลือคนเดียว เอ้ยมาไงวะ อู้อู้อู้ระเบิดตัวเองอืมของมา เอาเฮ้ยมึงเป็นจะไปไหนวะเนี่ย เอ้ย อืมอืมอืมเรียบร้อยครับ อีกคนหลุด ไม่นะคุณหมิง โอเคเดี๋ยวเรารอคุณหมิงกันก่อนนะครับ จ้ะ โอ้เมื่อกี้คุณหมิงเขาหลุดไปครับเมื่อกี้
นะ
อันนี้เขาก็เข้ามาแล้ว
คุณคุณรุดหรือผมรุดนะ คุณ
หลุดอะไรก่อนเลย
คุณรุดหรือผมรุดนะ เอ้ยตอนตอนนี้ผมเหมือนเหมือนมันจะแลกยิ่งกว่าเดิม
เฮ้ยเขายิงอะไรมาวะ
นะ
เฮ้ยเฮ้ยแม่งเกาะโอ้ยยิงก็ไปอีกอืมกูส่งของกูไปแล้ว
ลงของ เลยครับผมกำลังวิ่งมาครับ
เอ้าเขาโอ้ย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 โดนไฟช็อตไมโก้ ป้อมปืนพังแล้วครับ
อ้าว
โดนหุ่นยนต์ robot ฆ่าตาย
แม่
น่าสงสาร
โอ้โหเลเซอร์พุ่งขึ้นฟ้าเลย
จะสอยนก อืมมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว มาแล้วเฮ้ยหลังหลังเข้าหลังเข้า
เนี่ยต้องยิงไอ้ข้างบนก่อนครับ
surveyor surveyor
อยู่ อยู่ตรงทางยังอยู่
ไอ้เครื่องบินเนี่ยมันจะซ่อมซ่อมพวกไอ้นี่ โอ้มาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ อืมเอาปืนกระเปอร์
ดูด
ร้อย โอ้โดนไฟฟ้าทีแม่งสลายเลย โรแลนด์
โอ้ยโอ้ยเจอ constructor แล้ว ยิงตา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 เออ
เฮ้ยสไนใคร โอ้สไนไฟ
เฮ้ยมันทำอะไรวะ
เฮ้ยเจอโรเจอโรแลนด์แล้วพี่น้องชาวไทย
มันสร้างกวนมาโอ้
เราต้องยิงมันมานี่โอ้โหแม่งเลือดเป็นท้ายไฟ
เอาปืนไป
ปาระเบิดไฟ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 
เออ ไป
ไปไม่ปาไม่ให้หมด ปาไม่ให้หมด เรียบร้อย โรแลนด์กลับมาแล้ว
เฮ้ยมีบูธ ตอนนี้อัพแล้วอัพ
โรแลนด์ขโมยปืน เก็บปืนใกล้ๆเลยนะมึงเก็บปืนอะไรมา โรแลนด์โรแลนด์ เอ็น พี ซี ช่วยครับ ลูกโชย
เฮ้ยผมทำมายืนอยู่ตรงนี้มันจะดีกระสุนกับเลือดให้
ถ้าบอกตรงๆนะไอโรแลนด์น่าจะเป็นตัวละคร เอกป่าวะในภาคหนึ่งป่าวะผมก็จำไม่ได้ละ
ใช่ครับ
เพราะโรแลนด์ตัวเพราะว่าตัวละครหลักภาคหนึ่งเป็นตัว
รู้สึกว่าภาคสองของตัวในนี้จะไม่มีใครเป็นพระเอกนะ
ตัวเอกจะมีหรือเปล่า
เพราะว่าต่างคนเพราะว่าต่างคนต่างมาเจอกันนะต้องบอก แต่ภาคแรกที่ผมไม่รู้
เฮ้ยตัวใหญ่มาผมไม่จัด
แบ๊ะ และโอ้โหมีตายไป
โอ้นะ วางระเบิดไปเรื่อยครับ ไม่รู้ดิว่าตายหรือไม่ตาย ตัวใหญ่อะเฮ้ยลงมาแล้ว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 
โอ้ย
อืมคอแตกพอดีเลยกู โอ้ อะไรวะ
เรียบร้อย แม
แต่ละอัน
่
Meet me. Thanks.
Chapter แปด
แม่
Oh, you one soldier.
You saved Roland. This planet's been waiting for a hero like you.
โอเค
Chapter แปดแล้วครับพี
เรา
Thank goodness
เราเราพัก
่
Captain is on your
part นี้ก่อนไหมคุณวัคซีน
อืมก็น่าจะดี เอาของเต็มแป๊บนึงเราเก็บของก่อน ได้แต่แหละ
เฮ้ย เฮ้ยคุณวัคซีนครับตรงนี้มันมีมันมีแท่นแท่นดูดดูดปืนเนี่ยนี่คุณลงมาเลยครับ
โอ้ปลดล็อก achievement ลูกผู้หญิง ระเบิด อืมเมื่อกี้เก็บอะไรมาวะ เหมือนเดิมดีกว่า มาแล้ว
นี่ครับคุณวัคซีน
ครับผม
มาลองเลยครับมาลองมาเป็นหนูทดลองลงไปเลยครับลงไป
โอ้ทำไมครับ
ผมผมผมลองมาหลายรอบแล้วคุณลงไปเลยครับลงไปลงไป
ลงมาทำไมครับ
ได้รู้ได้รู้ ได้รู้ครับ
หึ อะไรวะ
เอ้ยทำไมมันลงไม่ได้มันไม่ปิดวะแหม
ทำ
เพราะอะไรถึงไม่ปิดเอ่ย
ทำอะไรครับ
มันปกติมันต้องกดได้ดิ โอเคไม่เป็นไรครับ
กดกดเดียวกด
แหม ถ้าเราเปิดได้นะคุณฟินเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
ลองกดดิครับ
มันกดไม่ได้ฮะมันต้องเป็นสีเขียวก่อน
ทำไมไม่เป็นสีเขียว
แน่นอนผมลงไปข้างล่างอ่ะมันมันต้องเป็นสีเขียวอ่ะ กดไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
มันเพราะอะไรวะ
โอ้เลยอ่ะอดทนเลยอ่ะโห
เอ้ยเดี๋ยวเราลองเอ้ยเรากลับดีกว่า โอเค เอาไงฮะตอนนี้
เดี๋ยวพาโลแกนไปส่ง
เราแกนโลแกนที่ไหนครับโรแลนด์
อ๋อรอ <laughs> จำ
โอ้
จำชื่อเกมแต่ละเกมผิด
โลแกนบูบุรีแล้วแหม เอา
ตอนนี้ผมก็ไม่รู้แน่ตอนนี้ part อะไร <laughs> แม่งเล่นจนเพลินเลย
<laughs> โอเค
โอเค อยู่ในเมืองแล้ว
มา
โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอใหม่คลิปหน้าผม แล้วเจอใหม่ครับ
บ๊ายบายครับ
yesterday เจอกันพรุ่งนี้ yesterday นี่แปลว่าอะไรวะ
โอ้ yesterday ว่าพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เฮ้ย yesterday แปลว่าเมื่อวานนี้
<laughs> ผิดผิด
fail fail
โอเคไปแล้วเจอกันใหม่ครับ
fail